พบกันต่อในรายการ Four cylinder Rider รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกความเป็นไป ทุกความเคลื่อนไหวของวงการรถจักรยานยนต์ วันนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda กับ CBR650R ในการแนะนำอุปกรณ์ตกแต่งแฟริ่งข้าง ที่เพิ่มความสปอร์ตความทันสมัยความเร้าใจให้กับตัวรถเป็นอย่างยิ่งนะครับ
วันนี้ฮะผมก็จะมารีวิวแฟริ่งข้างนะครับ ที่สั่งจากร้านโทอิ แฟริ่งตัวนี้เป็นงาน ABS นะฮะงาน ABS งานสี ราคาที่ผมสั่งมาเนี่ย มีคีบ2อันเนี่ย ทางร้านเขาคิดราคา 4,000 บาทนะฮะต่อคู่ แต่ถ้าเป็นแบบผิวเรียบไปเลยไม่มีรูมีคีบแบบเนี้ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,500 หรือว่าถ้าเป็นงานดิบ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับ ตัวนี้ใส่แล้วรถดูเต็มมากเลยครับ เพราะว่าปกติ 650R ตรงเนี้ย มันจะ ยังไงอ่ะ มันจะโล่งใช่ไหมฮะ มันจะโชว์เสื้อสูทแต่ทีเนี้ยพอใส่ตัวเนี้ยมันปิด มันทำให้ดูเต็มขึ้น จุดยึดก็จะมี1แล้วก็มีอีก2ตัวอยู่ด้านในนะฮะ และอีกจุดหนึ่งก็คือจะมีหมุดติดตรงนี้ แล้วเขาจะมีงานสร้างตรงนี้ฮะแถมมาให้ กับแฟริ่งให้ติด 3M กับที่โครงได้เลยฮะ แข็งแรงแน่นอนครับผม ขับไปเลย200ไม่มีกระพือหรอกครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจสั่งซื้อ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ก็แล้วกันนะฮะ เป็นลิงก์เป็นเพจร้าน ที่ผมสั่งมานะครับ มีหมดเลย จะเป็นท้ายอกล่างหรือ ต่างๆนานาครับ งานสวยครับผม เดี๋ยวให้ดูกันรอบๆ แค่ ผมใส่อันเนี้ย แค่ของแต่งชิ้นนี้ชิ้นเดียวนี่ดูมิติรถเปลี่ยนไปเลยนะฮะ ดูซะก่อนว่างานเป็นยังไงบ้าง อันนี้เขาทำสีมาให้พร้อมเลยนะฮะ ครับผม ประมาณนี้ ดูเต็มขึ้นมาเยอะเลย ดูสปอร์ตขึ้นมาอีกหน่อยนึง นี่ถ้าได้อกล่างด้วยนี่ เข้ากันเข้ากัน <laughs> เป็นไงบ้างครับ
ยังไงถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจผมฝากกดติดตามด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม